กลับมาใน Roblox อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเรามาอยู่ใน map ใหม่นะครับที่มีชื่อว่า Anime Vanguards นะครับเรียกได้ว่าวันสองวันมานี้เนี่ยเปิดไปไหนมาไหนก็ต้องเจอ map นี้แน่นอนนะครับเรียกว่าเป็น map หน้าใหม่ไฟแรงเลยนะ ซึ่งได้ยินมาว่าเป็น map แนว Tower Defense นะผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลยไม่รู้ว่าเล่นยังไงเราลองมา ถูๆไถๆไปดูแล้วกันนะ อันดับแรกเหมือนว่าจะให้เราเลือกตัวละครหนึ่งในสามตัวนี้นะครับ จากสามเรื่อง แน่นอนผมต้องเลือกลูโฟจากวันพีซนะครับเพราะว่า ชอบเรื่องนี้มากที่สุด ใช่ไหมมันเปลี่ยนลิขสิทธิ์ด้วยการเปลี่ยนชื่อนะครับโคตรเท่ ลูโฟ สามร้อยเหรียญ อ่ะฮะ แล้วก็ ผมไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงบ้างนะครับไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างเลยเดี๋ยวขอสำรวจนิดๆหน่อยๆแล้วก็ ไปลองเล่นกันดูนะครับ จากที่สำรวจมานะครับผมว่าเราเข้ามาในนี้เสร็จแล้วน่าจะเข้าไปในด่านได้นะแต่ว่ามันเข้าไปยังไงนี่สิ เอ่ออันดับแรกน่าจะต้องใส่ตัวละครก่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นอธิบาย อ่ะฮะให้เราเลือกความยากอะไรอ๋อ แล้วเราต้องทำยังไงมันขึ้นแบบนั้น ต้องกดตรงไหนวะ มันเล่นยังไงอ่ะ อันนี้อธิบายอะไรวะเนี่ย Battle Pass ได้ได้เจมมาแล้วไงต่ออ่าเดินโดนประตูนะครับ ก็ให้เราเลือกด่านได้มี ของรางวัลบอกระดับความยากให้เลือก ผมก็จะเลือกเป็น normal ก่อนแล้วกันนะครับ Nightmare เนี่ยอาจจะไม่ผ่าน นี่ก็จะเป็นหน้าตาในด่านนะครับเป็น stage หนึ่ง Act หนึ่งนะครับ Story เริ่มมาปุ๊บแล้วเขาก็จะให้เงินเรามาหกร้อย ก็วางได้แค่ลูฟี่นะครับมีลูฟี่ตัวเดียวก็วางไปเลย วางตรงไหน มันวางยังไงวะ มันเล่นยังไงวะเนี่ย โอเคก็คือเราต้องกดอันนี้เนาะแล้วก็ น่าจะวางใกล้ๆน่าจะจบเร็วกว่านะครับไม่น่าไปวางไกลๆเลยตอนแรก คืออันนี้คือผมลองไป วางไกลๆดูนะตอนแรกคือผมไม่เข้าใจว่ามันวางยังไงเว้ย อันนี้ลองแบบว่าเล่นมั่วๆดูแล้วก็คือต้องกดอันนี้เนาะ อ่าแล้วลูฟี่ก็จะออกมาตี มอนพวกนี้ โอเคถือว่าเริ่มเข้าใจคอนเซ็ปต์คร่าวๆแล้ว กว่าจะเข้าใจเรียกได้ว่าโอ้โหเกือบตายนะครับเกือบแพ้แล้ว wave สี่แล้วเนี่ย แล้วก็อัปเกรดนะครับ ก็สามารถอัปเกรด มอนที่วางไว้ได้แล้วก็จะโหดขึ้นระยะไกลขึ้นอะไรพวกนี้นะครับโอเคลูฟี่ max แหละ เหมือนว่าจะเวล max ที่เลเวลสี่นะ ก็เดี๋ยวก็วางลูฟี่รัวๆเลยแล้วกันนะครับเอามาวางใกล้ๆดีกว่าน่าจะจบเร็วขึ้น ตัวนี้ก็ขายไปเลยแล้วกันนะ ไอ้ตรงเนี้ย เอาไปใส่ข้างหน้าดีกว่าน่าจะมีโอกาสได้ ตีกับมอนเยอะขึ้นจะได้จบเร็วๆนะ มันมีกี่ wave เนี่ยสิบ wave หรือเปล่า เดี๋ยวตัวนี้อัปเกรดให้เต็ม เงินไม่พอนะครับ รอมอนออกมา โอเค เรียบร้อย max หมดแล้ว ลูฟี่เหมือนว่าจะวางได้แค่หกตัวนะครับ wave สิบแล้ว ไม่รู้ว่ามีกี่ wave นะครับ อาจจะสิบ สิบห้า ยี่สิบ หรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยทำอะไรไม่ได้แล้ว เพราะว่าผมอัพเต็มทุกอย่างแล้ว แล้วก็วางไม่ได้แล้วนะครับ อ่า แจ้งเตือนแล้ว น่าจะ wave ต่อไปน่าจะเป็น wave สุดท้ายนะครับ โอเค เหมือนว่าจะมีสิบห้า wave นะ จะมีบอสออกมาหรือเปล่า ปกติด่านสุดท้ายเนี่ยจะต้องมีบอสออกมานะ ถ้าเป็นเกมแนวๆนี้ หรือเปล่า นี่ผมก็ไม่รู้นะ ผมมั่วเอา คือเกมนี้เขาทำออกมาดีมากนะ ผมว่าแบบท่าทางในการออกท่าโจมตีของพวกเอ่ออนิเมะที่เราเอามาแล้วก็มอนที่ออกมาก็ถือได้ว่าทำออกมาได้ดีเลยนะ ซึ่งผมว่ามันน่าจะมีตั้งค่าให้มันออกมาเร็วขึ้นนะครับเฮ้ย อันนี้ปิดเสียงปิดไปก่อนเลย โอ้โห ทนฟังเสียงดังมาตั้งนานนะครับ จริงๆ มันน่าจะมีตั้งค่าแหละ แต่ผมยังไม่รู้ว่ามันต้องตั้งยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวไว้ค่อยไปศึกษานอกรอบเอาละกัน อันนี้ก็จะเป็นวัวจิต้านะครับ ออกมาแล้ว เลือด สองพันห้าร้อย แต่ว่า โอ้โห ลูฟี่เราลุมต่อยแป๊บเดียวจะตายแล้ว เจ้าชาย เจ้าชายเบจิต้า แต่ว่าชื่อออกมาเป็นวัวจิต้านะครับ ชื่อโคตรเท่ อ่า ผ่านเรียบร้อย ได้เงิน ได้เจมมา แล้วก็ถั่วเซียนหรือเปล่า อ่า เรียบร้อยครับ ผ่านด่าน เราสามารถใส่ได้อีกสองตัวนะครับ ระหว่างนี้เนี่ย ผมว่าผมมาสุ่มหาตัวมาใส่เพิ่มดีกว่า เอาอีกสักสองตัวให้มันครบสามตัวนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้า rate ออกตัวในตู้นะ ก็มี Mythic Legend Epic แล้วก็ระดับ Rare นะครับ ระดับ Rare นี่น่าจะอ่อนสุด โอเค แล้วก็อันนี้คือ Secret Unlock Level สิบ Shiny Unlock Level สิบ อ๋อ ก็คือถ้าหลังจากที่ Level สิบ แล้วเรามาสุ่มเราจะมีโอกาสออก Shiny กับ Secret เนาะ โอเค งั้นผมเก็บ gem ไว้สุ่มหลัง Level สิบ ดีกว่า แต่ว่าระหว่างนี้ก็สุ่ม สุ่มนิดนึงแล้วกัน สุ่มนิดๆหน่อยๆ ให้มันมีตัวเล่นได้นะ ตัวแรกมาเป็น โอ้โห ซ้ำกัน ตัวซ้ำกันสามารถใส่ ใส่ในทีมได้ไหม แบบใส่ด้วยกันได้หรือเปล่า รับรางวัลมาก่อนละกัน ไหนว่า อันนี้ unit equip ใส่ไม่ได้นะครับ ตัวซ้ำกันใส่ไม่ได้ งั้นก็หาตัวใหม่อีกสองตัว สุ่มปุ๊บ อ่า พิโกโลนะครับ ระดับ Epic แล้วก็อีกตัวหนึ่งเลย ชื่ออะไรอะ โจน จากเรื่องอะไรอะ โจโจ้หรือเปล่า หรือหมัดดาวเหนือ คือบางเรื่องผมก็ไม่ค่อยได้ดูนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะ ถ้าเรียกตัวละครไหนผิดไป โอเค ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน เราไปลองเอาไอ้สองตัวนี้ไปใช้ในสู้จริงดีกว่า ตอนนี้อยู่ใน stage หนึ่ง act ที่สองนะครับ ใน story ก็อันดับแรกลองเอาตัวใหม่วางดูเลยละกัน ถูกกว่าลูฟี่นะครับ แต่ว่าก็ stat สู้ลูฟี่ไม่ได้นะ ก็ลองเอามาใช้ดูนะ มันตีเป็นแบบเหมือนต่อยเป็นสายฟ้าหรือเปล่า ใช่ไหม มองไม่ค่อยชัด ลองเอาพิโกโลดูแล้วกันโอ้พิโกโลนี่วงกว้างนะเนี่ย น่าจะเป็นแบบแนวๆแบบตีระยะไกล พออัปเกรดแล้วน่าจะวงกว้างกว่านี้นะ อ่า นี่เป็นต่อยเป็นสายฟ้านะ ไหนพิโกโล นี่ปล่อยลำแสงนะครับ ค่อนข้างเท่เลยนะ ต้องยอมรับยอมรับเลยว่าเกมนี้เนี่ยทำออกมาได้แบบ คือผมไม่เคยเล่นแนวนี้ยังรู้สึกประทับใจเลยอะ เป็นแบบอนิเมะที่รู้สึกว่าทำอนิเมะออกมาได้สวยมากนะ นี่ก็ใกล้จะ wave สุดท้ายแล้ว อ่า wave สุดท้ายเรียบร้อย ตอนนี้ก็ผมวางพิโกโลเต็มแล้วนะ มันวางได้แค่สี่ตัวนะครับพิโกโล ตัวอื่นก็มีอัปเกรดมาบ้างนิดๆหน่อยๆนะ ไม่เยอะนะครับ เรียกได้ว่าผมใช้พิโกโลอย่างเดียวเลยนะ พิโกโลตัวเดียวนี่น่าจะพาผ่านด่านแล้วนะแบบตัวมันตีค่อนข้างแรงนะ แล้วก็วง skill ก็กว้างนะ ตีไกลแล้วดูดิ ปล่อยลำแสงแบบเป็นเส้นตรงอะตัวแบกเลยอะแต่จริงๆแค่ลูฟี่ก็น่าจะไหวนะครับ ตัวเริ่มต้นที่มันแจกมา แล้วก็เหมือนมอนแต่ละตัวจะมีเลเวลด้วยนะ เพราะว่าเมื่อกี้ลูฟี่เนี่ยตอนที่ผมเล่นด่านแรกมันเวลหนึ่งนะครับ บอสออกมาแล้ว ชื่ออะไรวะ ดอเรีย คือถ้าแบบผมเรียกตัวละครไหนผิดไปก็ขออภัยด้วยนะ คือผมแบบจำตัวละครบางตัวไม่ได้จริงๆนะ โอเค ตอนนี้ก็เกาะแตกแล้ว เหลือเลือดกัน โหเร็วมากนะ พิโกโล ปล่อยพลัง เรียบร้อย ได้เงินมาแล้วก็ได้ gem มาเหมือนเดิมนะครับ ผมเริ่มติดใจแล้วนะครับ ผมก็เลยไปหาโค้ดมาใส่แล้วตอนนี้ก็ได้ gem มาเพิ่มนะครับ ผมกะว่าจะเอาอย่างน้อยสักระดับ legend ไปลองเล่นดูนะ อันนี้เป็นลูเคีย อันนี้เป็นโกคูชื่อโลคูโลคุนะครับ แล้วก็อิชิโกะเป็นอิชิกะนะครับ แล้วก็อันนี้ลูเคียชื่อลูคิโอหรือเปล่า อลิเกเตอร์ว่ะ เฮ้ยคอโคไดเปลี่ยนชื่อเป็นอลิเกเตอร์ อ่ะ อุ้ยคิรัว ชื่อคินนัว เอาว่ะ ชื่อคิรัวโคตรเท่อะ เดี๋ยวผมลองเอาคิรัวไปเล่นดีกว่า legend จะออกสักตัวไหมเนี่ย ไม่ออกเลยอะ โอเค ไม่เป็นไร สุ่มเพิ่มอีกนิดนึงแล้วกัน ฮึบ ไม่ได้ ไม่ได้ โอ้ซ้ำกันว่ะ ซ้ำกันเยอะเลย นี่มาแล้ว คิสรุระดับ Legendary นะครับ ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่า เดี๋ยวลองเอาไปเล่นกัน แล้วก็กดกดไป ตัวอื่นน่าจะไม่ได้ใช้แล้วนะ อ้า โอ้โห Legend ออกมาอีกตัวนึง กิมจอเป็นกิมว้าว เฮ้ย มันออกสองตัวเลยว่ะ แล้วหลอดการันตี Legend ข้างบนก็ reset นะครับ เฮ้ยแต่มันได้ง่ายกว่าที่คิดนะเอาจริง เอาละเริ่มมาระวังได้แค่คิรัวนะครับ เพราะว่าตัวอื่นเนี่ยเงินไม่พอในการซื้อ วางตรงไหนดีวะ เอาสัก เอ่อ ตรงนี้แล้วกัน อุ้ย ชิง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 ว่ะ เฮ้ยคิรัวแม่งโคตรเท่อะ แบบเห็นแล้วนึกถึงนาคอส อาร์ วี นึกว่ากด ulti นะครับ มันมีลด cooldown ด้วย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้ ตีเร็วขึ้น อุ้ยมี stun ด้วยว่ะ เฮ้ยคิรัวแม่งโกงแล้วเนี่ย โกงหรือเปล่าวะ ผมไม่รู้ว่ามันโกงหรือเปล่านะ แต่ผมรู้สึกว่ามันดีอะ ไหนลองวางคิสรุดู เฮ้ยวงคิสรุกว้างมากอะ กว้างกว่าพิโกโลอีกหรือเปล่าเนี่ย วางสักตรงนี้แล้วกัน น่าจะโดนรอบๆเลย อ่ะ สักตรงนี้ ไหน skill เฮ้ย คิสรุมันปล่อยแสงลงมาว่ะ จิ้ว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 อ่ะ เฮ้ยโคตรเท่ เฮ้ยผมชอบท่าโจมตีแบบนี้ว่ะ มันทำออกมาสวยว่ะทุกคน แล้วก็อันนี้กิมจอนะครับ วางตรงไหนดี อ่ะ ตรงนี้แล้วกันนะ น่าจะโดนเป็นวงกลมอยู่ โอ้ เป็นปล่อยซีโร่นะ เฮ้ยแต่มันตีเป็นเส้นตรงว่ะ ลูกนี้น่าจะวางตรงเหลี่ยมมันนะ น่าจะโดนเป็นแถวเลย ดีดีดี โอเค ก็อัปเกรดไปนะครับ อัปเกรดไปเรื่อยๆเลย คิสรุเป็นหลักแล้วกันนะครับ ดูแบบว่าน่าจะมีประโยชน์นะ คือลูฟี่มันมีถึงอัปเกรดเลเวลสี่ใช่ปะ แต่ว่าคิสรุเนี่ย เหมือนมันจะมี Light Bearing มาด้วยนะ อ๋อ เป็นการเปลี่ยนท่าโจมตีนะทุกคนตอนเลเวลสี่ เฮ้ย ท่ามันเท่ขึ้นเยอะเลยอะ แบบกระโดดขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็ปล่อยแสงลงมา เฮ้ย เท่เท่เท่ ก็ไม่รู้ว่ามันมีถึงเลเวลไหนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคิสรุยัง เลเวลห้าแล้วยังไม่เต็มเลยอะ ยังไม่ max นะครับ เดี๋ยวลองอัพไปให้ max แล้วกันนะว่ามันจะมีท่าอื่นอีกหรือเปล่า หรือว่า damage มันจะเป็นเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็คิสรุ max แล้วนะครับ เลเวลน่าจะเลเวลเจ็ดนะครับ แล้วก็ตัวอื่นเนี่ยผมก็ไล่ๆอัพมาอยู่นะครับ นี่ตอนนี้ก็อัพกิมจอมา max แล้ว กิมจอเนี่ยเปลี่ยนซีโร่นะครับเป็นสีฟ้าแล้ว แล้วก็เหมือนเอฟเฟกต์ skill จะเท่ขึ้นนะ wave สุดท้ายดูซิว่า Legend Max สองตัวเนี่ยจะแบกไหวหรือเปล่า คือแบบเอาจริงนะ ผมว่าคิสรุตัวเดียวก็แบกได้เว้ย ตัวแม่งโคตรโหดอะ แบบตีรัวแถมแบบตีกว้างนะครับ แล้วก็มอนแป๊บเดียวก็ตาย Transforming Enemy นะครับ ก็คืออะไรวะ บอสชื่ออาร์กอนเหรอ ถ้าเรียกชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะ คือแบบในเกมมันน่าจะเปลี่ยนชื่อแหละ แต่ผมจำชื่อในในเรื่องมันไม่ได้อะ อ่า เฮ้ยมันมี transform ด้วยว่ะ โอเค แต่น่าจะตายอยู่ดีนะ คิสรุผมตีโคตรรัวโคตรแรงโคตรโหดโคตรอันตราย อุ้ยแล้วคิรัวตีถึงด้วยว่ะ เรียบร้อยนะครับ ได้เงินได้เจมแล้วก็ถั่วเซียนมาเหมือนเดิม โอเคเฮ้ยสนุกสนุกเอาจริง คือแบบเปิดใจลองเล่นแบบแนวนี้ครั้งแรกแล้วมาเล่น Anime Vanguards แล้วรู้สึกประทับใจมากนะครับ ถ้าใครอยากเล่นตามเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ถ้าใครดูมาถึงตรงนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมแอบไปเล่นนอกรอบดีกว่า ให้แบบ มี skill เชี่ยวชาญกว่านี้นิดนึง อันนี้คือแบบ มาลองเล่นแบบสดๆเลย คือไม่รู้อะไรเลยนะครับ โอเคก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย